สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ สวัสดีนะคะ อันนี้พามาชมบรรยากาศการอยู่ด้วยกันของสองแม่ลูกค่ะ เออค่ะ คุณบัวทองค่ะ เออค่ะค่ะ อันนี้แม่ลูกอยู่ด้วยกันค่ะ คุณแม่ อันนี้หลังจากแสดงเสร็จนะคะ เราพาน้องไรมอน พาพี่ม่อนมาอยู่กับแม่บัวทองพักตรงนี้ค่ะ โอ้ยเราเก็บภาพบรรยากาศการเจอกันตอนแรกไม่ได้ <laughs> จ้ะเดี๋ยวครั้งต่อไปจ้ะว่าจะ อันนี้คือการอยู่ด้วยกันจ้ะกินด้วยกันยังไงนะคุณบัวทองเธอเห็นเธอก็จะอีดอาร์ตเอ็ดอาร์ตตลอดนะคะ เอาฝั่งนู้นก็คุยกันจ้ะแม่ <laughs> อ่ะคุยกันคุยกัน พี่ม่อนก็ไม่สนใจอะไรแล้วจ้านี่พี่สาวยืนข้างๆค่ะแม่ <laughs> ยืนสองตาสบตากันอยู่จ้า เออเออ เออ ย้อนแสงบอกทำไมเหมือน ลวงกันจกกันแล้วจ้าแม่แม่ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านค่ะโอ้พี่มอน พี่มอนเขาออกจะเป็นที่เป็นทางนะจ๊ะเห็นไหมคะ <laughs> ทักทายกันยังไม่พอจ้ะทักทายกันให้เต็มที่ <laughs> เอาจังไดค่ะ คุณแม่กันลูกอยู่ด้วยกันค่ะแม่แม่ คุณแม่บัวทองจะมาทำงานในศูนย์นะคะ วันสัปดาห์ละครั้งจ้ะ ที่เรามา ตรงนี้พะเนียดละค่ะคุณแม่คนเลือตรงนี้ก็จะเป็น หอชมวิวค่ะแม่ บรรยากาศรอบศูนย์จ้ะค่ะ ฟังข้างหน้าทางนู้นที่เห็นเป็นป่าตรงนั้นก็จะเป็นวัดป่าอาเจียงนะคะ อันนี้เป็นนะคะโครงการ อนุรักษ์ช้างชลา โครงการอนุรักษ์ช้างชลากลุ่มบริษัทในเครือสหพัฒน์ค่ะตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันไว้กับว่าเขามีช้างชลามาหมดนะคะ ฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนพะเนียดฝึกช้างน้อยจ้ะ นี่ไงลูกสาวแม่สาวโอ้ลูกสาวเอาละบัดนี้ เอียดอาร์ตค่ะแม่แม่ เออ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 ถ่ายนะอมถ่ายนะ เออ พ่อควาญออกไปยิ่งแต่สนุกใหญ่ จะกินหญ้ากินน้ำไหม อะย้อนแสงบ่นะ ขึ้นอะตะแวงแวง
เออย้อนแสงว่ะ
แสงทางไหน น้องไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันนะคะแม่ๆ เรามัดคนละที่จ้ะ แม่บัวทองเราไปมัดป่านะคะ เราจะให้น้องมาเจอกันสัปดาห์ละวัน คือวันอังคารจ้ะ แม่บัวทอง ปกติมัดที่ทุ่งนาจ้ะ มัดที่ทุ่งนานะคะ
โอ้ย ชอดแม่
เอาละวันนี้ คะนองทำไมสู คนอื่นเขาเงียบๆกันเองเนาะ <laughs> ว่าจังได คุยกันพอหรือยังคะ โอ้ แม่ๆดู ว่าเขาสัมผัสงวงกัน สวยๆ ท่าสวย <laughs> ภาพสวย อุ้ม อุ้ม อุ้มถ่ายรูปนี่วันนี้ เออ เมื่อกี้เขาอันนั้นงวงกัน ถ่ายทางไหนไม่ย้อนแสงทางนี้เหรอ ฮะ เออ กับ เออ เออ เกือบเท่าแล้ว เกือบเท่ากันแล้ว สูงเกือบเท่ากันแล้ว แต่ความหนา ความหนาก็ยัง ช้างสาวๆก็จะประมาณนี้แหละจ้ะเนาะ เหมือนน้องไลมอน ถ้าสมมติว่าน้องไลมอนมีน้อง มีลูกอย่างนี้นะจ๊ะ สมมตินะคะ น้องคลอดลูกไป น้องก็จะเป็นคล้ายๆแม่บัวทองนี่จ้ะ หุ่นก็จะใหญ่หนาขึ้นนะคะ ก็จะเหมือนผู้ใหญ่ขึ้น ไหนๆดูขนายแม่ทองหน่อยอุ้ม ที่ว่าขนายบอดนะคะ แม่บัวทองไม่มีขนายค่ะ อ่ะ ไหนทองค่ะ อ้าปากหน่อยสิ ไม่มีอะไรให้กินเด้อลูกนี่จ้ะแม่ ขนายแม่บัวทองนะคะ ไม่มีทั้งสองข้างจ้ะนี่ ฝั่งนี้นะคะนี่ ก็ฝั่งนี้จ้า ฝั่งนี้จ้า เออ เออ ให้หน่อยนี่ ไม่มีขนายจ้ะแม่ แม่บัวทองเป็นขนายช้างขนายบอดนะคะ แม่บัวทองขนายบอดจ้า อ่ะ กินหญ้าไปวะเนาะคุณ กินหญ้าไปวะ อ่ะ เมื่อไหร่จะคืนสู่ภาวะปกติ <laughs> เนาะ เมื่อไหร่คุณจะอยู่ภาวะปกติคุณก็กินหญ้าไปวะ ปกติถ้าอยู่ที่บ้านเราก็ไม่ค่อยมาติดกันนะคะแม่ๆ ถ้ามาติดกันเขาก็จะลักษณะนี้นะจ๊ะ อันนี้นานๆทีนะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าเรื่อยๆนี่น้องเขาก็จะติดกันนะคะ ไปไหนไม่ได้แยกกันไม่ได้ เจอกันก็วิ่งหากันนะคะ <laughs> สำหรับอาหารน้องช้างของเรานะคะ จะมีต้นไม้จ้ะแม่ ส่วนมากหน้านี้นะคะ ควานจะหาตัดต้นไม้จ้ะแม่ หาตัดต้นไม้ให้น้องช้างนะคะ ต้นไม้ที่น้องกินได้ก็จะมีต้นทอนนะคะ ภาษาไทยเรียกต้นทอนนะจ๊ะ ต้นทอนนะคะ ต้นขนุนนะคะ ต้นขนุน ต้นทอน ต้นโพ ต้นไทรอย่างนี้นะคะ น้องกินได้นะคะแม่ๆจ้ะ บางทีควานช้างก็หาต้นไม้ให้น้องกินหน้านี้นะคะ ประหยัดหญ้าค่ะ ช่วยผสมอันนั้นกับหญ้านะจ๊ะ <laughs> กินขับสับกันกับหญ้าเนเปียที่เราปลูกไว้จ้ะ แล้วก็ต้นอ้อย มีอ้อย มีหญ้าเนเปียนะคะ แล้วก็มีต้นไม้ สองสาวว่าจังใด <laughs> โอ้ โอ้พี่มอนขาวแล้วแม่แม่ถูเสาจ้ะถูเสา <laughs> เขาทาสีไว้สวย อันนั้นถูสีเข้าไปหมดเลยนะคะนี่ <laughs> ล้วงค่ะล้วงล้วง ล้วง แม่บัวทองขนายบอดจ้า โอ้ขออภัย เริ่มเข้าสู่ภาวะเหตุการณ์ปกติไหมคะ
ลุกใช่ไหม <laughs> เรือเอามาช่วงนี้
เออ
โอ้
แม่ดูค่ะ ช้างนะคะในสายช้าง ถึงจะรักกันขนาดไหน แม่ลูกก็ไม่มีคือหวงนะคะหวงกินนะจ๊ะ ธรรมชาติของสัตว์หรือยังไงจ๊ะถ้าคนเรายังว่าแบ่งลูกเนาะจ๊ะแต่กับสัตว์กับช้างนะคะ กับช้างไม่นะคะแม่ แย่งกันนะจ๊ะ
แรงนะเนาะ
แบ่งโบ คือหวงนะคะหวง
ไอ้จีจ่ากับบุญโหจะไป มาหยอกกันไอจีอ่ะแม่ ก็หวงนั่นแหละ
หวงนั่นแหละเนาะหวง
ไอ้ปะคือหนอ
เออ
ฮะ
คือเท อำคือพ่อปะ
เออมันคือแม่เลย
เออ
ก็ตอนละกีด
หน้าตา เหมือนกันไหมคะแม่แม่ <laughs> เหมือนไหมไม่เหมือนพี่อุ้มว่าไม่เหมือนกันเลยวะเหมือน
ไม่เหมือนเลย เหมือนอยู่
ไม่ เหมือนอยู่หูอำหูเล็กเนาะ
เอออ้ำหูเล็กไม่ทองหูใหญ่
อำในพ่อ
ตาล่ะ ตาก็แบบกือเลย
ไม่ทองตาหวานเนาะเฮ้
เออ
อันนี้ขอจะไม่ขอ
เออ
มีนักท่องเที่ยวป้อนกล้วยเมื่อกี้นะคะฮาย น้องก็เลย <laughs> ติดค่ะติด สำหรับคลิปนี้โอ้ยเลยอีกละ ไหนไปไหน 12 12 อันนี้
ก็13 13อยู่เลย
คุณบัวทองกินลูกกินค่ะ เดี๋ยวนักท่องเที่ยวมาอีก คุณก็กินเท่าที่มีไปก่อนว่า น้อยจ้า คุณก็กินเท่าที่มีไปก่อน เอ๊ะ
เต็มขาเลย
คุณบัวทองเต็มขา
อยากกินกล้วย
ไม่ใช่หรอกน้องติดนิสัยโคน่ะ คุณบัวทอง บางทีถ้าอยู่ใกล้น้องน้องก็จะเอียดเอียดอย่างนี้นะคะทั้งวัน บางทีเราก็โยนหญ้าแล้วก็เดินหนีนะคะแม่ๆบางทีไม่อยากให้น้องเอียดเอียดนะจ๊ะบางทีน้องก็ติดนิสัยอย่างนี้นะคะทั้งวัน นะคุณโอ้ยเลยอีกแล้ว ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอฝากแม่ๆไว้แค่นี้ค่ะ โอ้โอ้โอ้พี่อุ้มโอ้พี่อ้ำโอ้ยโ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 ย อ่ะสำหรับคลิปนี้ขอฝากแม่ๆไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากเอ็นดูน้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ